ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ องค์ปู่องค์ย่าเทพเทวาทุกๆองค์เด้อ ผู้ข้าขออนุญาตจุดบั้งไฟถวายองค์ปู่องค์ย่าเทพเทวาทุกๆองค์เด้อ ขอฟ้าขอฝนขอความอุดมสมบูรณ์ให้แก่เฮือนหลังนี้ ขอเปิดทรัพย์เปิดสินโดยการบูชาพญาแถน หรือว่าบูชาเป็นบั้งไฟ จุดบั้งไฟเก้าบั้งถวายองค์ปู่องค์ย่า ขอองค์ปู่องค์ย่าจงประทานทรัพย์ ประทานบารมี ประทานเงิน ประทานทองให้ผู้ข้าครอบครัวเฮือนหลังนี้ให้อยู่เย็นเป็นสุขเด้อ ให้ร่ำรวยเงินทองนะปู่เด้อ ขออนุญาตเท่านั้น สาธุ บั้งไฟถวายปู่องค์ย่า เราไปขออยู่ศาลพระภูมิ ขออยู่องค์ปู่นาคราช กับองค์เทพเทวา แล้วก็ขออยู่ศาลพระภูมิ เอาจุดบั้งไฟถวายเพิ่น ถวายเพิ่นทุกปี ตรงนี้ จุดสองหม่อง สาธุ สาธุ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ พระภูมิเจ้าที่เทพารักษ์เทพไทยเทวดาปู่ย่าตายายเจ้าที่ทางเด้อ ผู้ข้ามาขอจุดบั้งไฟถวายปู่คือจั่งซุปีที่ผ่านมาล่ะ จุดบั้งไฟถวายองค์ปู่สิ่งศักดิ์สิทธิ์เจ้าที่เจ้าทางภูมิสถานแห่งนี้ เก้าบั้งนะปู่เด้อ มันจะเป็นบั้งน้อยก็บ่เป็นหยังดอก จุดพอเป็นพิธีว่าขอฟ้าขอฝน ขอความอุดมสมบูรณ์ ขอทรัพย์ขอบุญขอบารมี ว่าขอเปิดทรัพย์เปิดสินให้เฮือนหลังนี้ให้อยู่เย็นเป็นสุข เงินทองเข้าของหลั่งไหลเข้ามาทุกช่องทางเลย ปู่ย่าตายายเจ้าที่ทางเด้อ สาธุ สาธุ ขออนุญาต สาธุ จุดบั้งไฟถวายปู่ ถวายปู่เจ้าที่เจ้าทาง แบบนี้ซุปี จุดถวายเพิ่นซุปี
บั้งต่อไป บั้งต่อไป
บั้งนี้เราจะกะไว้ที่หลัง
เบิ่ง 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 ตัวซอย ตัวซอย ลิง ลิง ตัวซอยจ้า ตัวซอย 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 ไปเบิ่งเนาะ
ขอฟ้าขอฝน
ขอฟ้าขอฝน ไป โอ้ อันนี้ก็ขึ้นดี โอ้ บ่เห็นเลยว่ะ
โอ้ บั้งนี้ซื้อเฮือนยายพิมพ์ บั้งนี้ซื้อเฮือนยายพิมพ์ ขึ้นแข็งกันนะ พูดแล้วซื้อเฮือนยายพิมพ์
หกแล้ว หกแล้ว
หกไก่ได้
หกบั้งแล้วจ้า
เติ่งนะ แต่ฟังเสียงเติ่ง
บ่ละ บั้งที่ 7 ค่ะ
เจ็ดนี่บั้งใหญ่เลย บั้งที่ 7 นี่บั้งใหญ่เลย
เจ็ดบั้งใหญ่พี่น้อง พี่น้อง
ตัวไผตัวมันนี่บั้ง
โอ้ย
จับจุดได้บ่ มันสั้นเนาะ มันไหนสั้นๆ เนาะ